แน่
ให้พรรับพรรับพรอ่ะทุกคนรับพรครับ
เอออ่ะ อ่ะก่อนสิฮอดปีใหม่นี่ก็พระธุดงค์ตาทิพย์ก็อวยพรให้อ่าทางช่องคุณสุรินทร์แล้วก็
ครับ อ่ะนมัสการครับพระอาจารย์มื้อนี้มาตาม พระธุดงค์ตาทิพย์
ในผ่านมาเนาะ
ที่โอ้งวดก่อนนี่ที่ผมมาถ่ายเข่าตรงๆเลยเด้
อยู่เซฟไปเนาะ
ครับไปถ่ายอยู่แซ่ไป
ตีให้เก้าแปดเนาะตอนนั้น
ครับ
ได้
ก็ผมก็บ่ได้มาถ่ายนอกนั้นก็บ่ได้มาถ่ายอีกเลย เลยมื้อนี้มาตามมาตามพระ ธุดงค์ตาทิพย์
เออ
วันนี้มีความฝันจังไดแหน่เนาะพระอาจารย์
พอดีได้ผ่านมาก็
ครับ
เจริญพรนะทาง Khon Surin TV แล้วก็ช่อง
ครับ เพชร
เพชรพารวย
ครับ
ได้ ได้มาพอกันมื้อนี้เนาะก็สิได้
ครับ
ให้แนวทางนะทางพระธุดงค์ตาทิพย์ก็ได้มาพักอยู่ ปราสาทแห่งนี้ก็ได้เกือบสิบกว่ามื้อแล้วล่ะ
ครับ อืม
ฉะนั้นก็ สิได้เล่าเรื่องความฝันนั่นนะ
ครับ
เออความฝันก็ ว่าแนวทางตัวนี้ความฝันนี่ตอนแรกก็ว่าสิ เอาไว้เบิ่งก่อนนะให้มั่นใจแห้งๆก่อนแต่ในเมื่อมาพบปะกันแล้วก็เอาแนวทางไป
อืม ครับ
ให้ทางช่องเพิ่นได้ลงไปก็คือฝัน
ครับ
เห็นผู้เฒ่าสองคนนั่นนะ
อืม
เฒ่าสองคนอีกแล้วแม่นบ่
เห็นผู้เฒ่าสองคน
เอ่อผู้เฒ่าสองคนนี่เพิ่น เอาเงินมาให้นะ
อืม
เงินมาถวายนั่นนะ
ครับ
เอาเงินมาถวายให้ยี่สิบสี่บาท ยี่สิบสี่บาทนี่เอามาแบบใส่ซอง
อืม
ใส่ซองบ่ได้ใส่พานเด้อใส่ซองมา
ครับ
เอ่ออยากทำบุญนำพระคุณเจ้าว่าซั่นตอนแรกก็ว่า เออเฮาคิดอธิษฐานนะบ่มีใบมีโกนตอนแรก
ครับ
เออเพิ่นเอาเงินมาถวายยี่สิบสี่บาทพอสิได้กล่องนึงอยู่ดอกมั้งว่า
อืม
เออเฮาก็เลยเปิดไปนับเบิ่งเงินนั่นมันมีแบ่งเศร้า สองใบ
ครับ
แล้วก็เงินสี่บาท ผู้เฒ่าสองคนเนี่ยนะให้
ครับ
ถวายมาเฮาก็ให้พรปกตินั่นแหละให้พรแล้วเฮาก็ลืมตาขึ้นนั่นแหละคิดว่า
อืม
มาให้แนวทางบ่น้อวะหรือเฮา คิดเรื่อง จตุปัจจัยว่าสิไปซื้อหยังก็ใบมีดโกนนะก็เลยผู้เฒ่า
อืม ครับ
สองเฒ่านี่ก็คือน่าสิเป็นวิญญาณนะให้เฮารับรู้ก่อน
อืม
ตอนเช้าไปบิณฑบาตพอดีมีโยมถวายปัจจัยสี่สิบบาท
ครับ
เออมันก็แม่นอยู่เนาะ เออตั้งใจนั่นแหละก็มีสำนีได้
ครับ
ก็เลยสิตีให้นะที่เป็นแนวทางทางช่องก็มี อ่าผู้เฒ่าสองคนก็คือผู้เฒ่าก็คือเก่าเนาะสองก็สอง
เก้า
ก็
สองกับสอง
อ่าก็ว่าที่ที่คิดไว้ในใจคือสี่สองเก้า
สี่สองเก้า
อืม
ครับ
เอาเงินสี่สิบบาท
อ๋อ
ก็มีอีกสี่บาท
ก็ ก็มีก็มีสี่สองเก้ากับสี่ศูนย์บ่ครับอาจารย์
อืมมันมัน
สี่สองฮะ
มันสี่สิบสองบาท
สี่สิบสอง
โอ้ยอ่าสี่สิบสอง
เงินสี่สิบสองบาท
อืมผู้เฒ่าสองคนมันก็
ผู้เฒ่าสองคน
อืม
ก็เลยตีเป็นสี่สองเก้า
อืม อืม
อืม
แต่ให้กันสี่สองหกไว้นำชุดนี้กันรับประกันเลขหกกับเลขเก้าบ่ได้แต่ก่อนเคยทุบไว้เลยว่าหกคือหกเก้าคือเก้า
ครับ
เออ
ทีนี้
สี่สองหกกับสี่สองเก้าที่ตีให้น่ะนะ
ครับ
เท่าสองเท่าเอาปัจจัยมาถวายน่ะนะ
ครับ
อืมเพิ่นใส่ซองมานำซองสองนั่นละ
อืม
คิดง่ายๆคันตีเป็นภาษานั้นก็มีเท่านี้ได้ตีให้แล้วเด้อ
ครับ สี่สองหกสี่สองเก้า
อืม
อืม
มีสำเนียงเรียงเลขให้แล้ว
มีซ้ำ
ผู้เฒ่าสองเฒ่า
ครับ ครับ
ก็เบิดแนวตีแล้ว
อืม
อ่ะก็มีสำนีเด้
ซ้ำนี่
อ่าก็พรเนาะบัดนี้เนาะเดี๋ยวเอาพรแน่ๆ
อ่ะ ครับให้พรให้พร ให้พรรับพรรับพรอ่ะทุกคนรับพรครับ
เออเอา อ่าก่อนสิฮอดปีใหม่นี่ก็พระธุดงค์ตาทิพย์ก็อวยพรให้อ่าทางช่องคุณสุรินทร์แล้วก็อ่าคุณเพชรพารวยอ่าทาง
ครับ เพชร ครับ
เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งช่องนี้ก็
ครับ
ขอให้ท่านทั้งหลายนะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
ตลอดครอบครัวลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีชัย
ครับ
ร่ำรวยสู่ผู้สู่คนเด้อก่อนสิ้นปีก็ได้อะเจริญธรรมสาธุ
รับ ขอให้รับโศกตอนรับปีใหม่สาธุสาธุสาธุร่ำรวยทุกคนใครพิมพ์สาธุขอให้รวยๆใครแชร์คลิปนี้ขอให้รวยขอให้รวยเด้อสาธุสาธุเอาอาจารย์หกยังเกาะเลข
อืม สี่สองหก
สี่สองหก
สี่สองเก้า
สี่สองเก้านะครับ
อืม